สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Front Mission Remake ใน part ที่ ยี่สิบแปด นะครับนะ จากที่ได้ยินมาจากพ่อของนาตาลีก็รู้ว่าไอ้ซากาตะนั่นนะ มันอยู่ที่ท่าเรือที่หมายเลขสิบหก เราจะต้องไปที่นั่น หรือเปล่านะ ซากาตะเรจิ ชายคนนั้นไปที่นั่น เพื่อจัดการเรื่องทั้งหมด ด้วยตัวคนเดียวอย่างนั้นเหรอ ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเขาต้องการที่จะพูดคุยกับลูกชายของเขาซากาตะโคอิจิ เพียงแค่สองคนตามลำพังค่ะ ฉันคิดว่านะไอ้เรื่องนี้นะมันลุกลามบานปลายเกินไปเกินกว่าที่จะพูดคุยกันได้แล้วล่ะ จะยังไงก็เถอะ พวกเราต้องรีบไปแล้วล่ะ รู้สึกว่า จะมองเห็นความพ่ายแพ้อยู่ลางๆเลยนะ แต่ว่าอย่าได้ห่วงไปเลยนะครับท่านประธานใหญ่ เพราะว่าศูนย์วิจัยหลักของเรานั้นมันอยู่ที่เกาะลองรีเวอร์ ที่ไม่มีใครหน้าไหนสามารถที่จะไปย่างกายได้ เพราะงั้นแล้วเราจึงสามารถที่จะสร้างเจ้าสิ่งนั้นได้ตามกำหนดการที่วางเอาไว้ครับ พ่อ ขอร้องละ เรามาทำให้เรื่องบ้าๆนี่ มันจบ ลงสักทีเถอะนะ แผนการนั่นน่ะ มันไม่มีใครได้อะไรเลย ไม่มีเลยแม้แต่สักคนเดียว เออแกยังไร้เดียงสาเหมือนเดิมเลยนะหลิวจี ฉันก็คิดว่าแกน่ะจะโตขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนเสียอีก โคอิจิ เราจะต้องหยุดเรื่องนี้ได้แล้วนะ ขอโทษนะพ่อ ผมได้ยินไม่ค่อยชัดว่าพ่อพูดอะไรนะ พ่อพูดว่าต้องการที่จะยกเลิกโปรเจกต์นี้อย่างนั้นเหรอฮะ มาพูดหลังจากที่พวกเราเนี่ย ได้ทำทุกอย่าง สำเร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วอย่างนั้นเหรอฮะ ใช่แล้วล่ะโคอิจิ มายุติเรื่องนี้กันเถอะนะ โปรเจกต์ของพวกเราเนี่ยมันล้มเหลวไปแล้วล่ะ ล้มเหลวอย่างนั้นเหรอ ขอโทษด้วยนะพ่อ พ่อพูดเรื่องอะไรกันนะฮะนี่พ่อเนี่ยเป็นบ้าไปแล้วหรือไง บี ดี ไว้ มันก็ใกล้จะสำเร็จเต็มทีแล้ว เอส ดี ไว้ มันก็พร้อมที่จะเปิดตัวแล้ว มาถึงขั้นนี้จะให้พวกเราล้มเลิกอย่างนั้นเหรอ บี ดี ไว้ กับ เอส ดี ไว้อย่างนั้นเหรอ ไอ้สิ่งชั่วร้ายพวกนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่แกคิดขึ้นมาเอง แกแล้วก็ไอ้ประเทศต้องสาปนั่นน่ะ ร่วมมือกันสร้างมันขึ้นมาโดยพละการ สิ่งชั่วร้ายอย่างนั้นเหรอฮะ นี่พ่อ พ่อลืมสิ่งที่พ่อทำมาก่อนหน้านี้สิ่งที่พ่อทำในอดีตที่ผ่านมาแล้วอย่างนั้นเหรอฮะ และอีกอย่างพ่อเนี่ย ไม่เข้าใจถึงเทคโนโลยีของพวกเรา ที่จะสามารถก้าวไปสู่ดินแดนของพระเจ้าได้ เพราะฉะนั้นแล้ว พวกเราจึงไม่ต้องเกรงกลัวต่อชายผู้โง่เขลา ที่กำลังกล้ามาหยุดพวกเรานะ คนที่บ้าไปแล้วนะมันแกต่างหากโคอิจิ ฉันจะบอกเรื่องนี้ ให้ทั้งโลกได้รู้ ฉันจะบอกทุกอย่างที่แกทำ บอกถึงเรื่องเทคโนโลยีที่ได้มาจากการกระทำเรื่องชั่วช้าของแกนะ ทั้งแกและไอ้ประเทศที่ถูกทอดทิ้งบ้านั่นน่ะ มันจะต้องตกนรก ไปพร้อมกับฉัน ริวจิ ได้ยินพ่อหรือเปล่า พ่อกำลังไปหา เรามีเรื่องที่ต้องคุยกันนะริวจิ พ่องั้นเหรอ เข้าใจแล้วครับ มันสายไปแล้วล่ะนะพ่อ พวกเราน่ะยืนอยู่บนจุดที่ไม่สามารถที่จะถอยกลับไปได้แล้วละ ทำลายรถคันนั้นซะ แต่ว่าท่านครับ ฉันสั่งให้แกทำแกก็ทำยิงรถของไอ้คนหักหลังนั่น ยิงเหมือนกับมันจะไม่ระเบิดเลยเมื่อกี้เนี่ยยิงเบาเบา พ่อ พ่อครับ พ่อ ไปซะแล้วพ่อ เดี๋ยวนะ <laughs> เรือบ้าอะไรถอยหลังเร็วขนาดนั้นนะ แถมแบบ เออไปแบบนั้นเนี่ยนะ เรือมันไปแล้ว พวกเรามาช้าไปแล้วเนี่ย เอ๊ะท่าทางจะมีเรื่องนะดูนั่นสิ โอ้ มากันเยอะแยะมากมายเลยนี่พวกแกนะ แต่มาถึงขนาดเนี้ย ก็ไม่สามารถที่จะหยุดร้อยได้หรอก ร้อย เดินไกลมาก ยี่สิบเอ็ดเชียวนะ รอย นาตาลี คีธ เจเจ เฟเดริก เกนส์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราได้แปดคนยังไงล่ะเอาไปแค่นี้แหละ เรื่องง่ายๆ สบายๆ หรือเปล่านะ เฮ้ยฉัน ฉันขอเอารอยไป เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ ยูจิ นายไปนู่น ปะ พีวี เกนส์ เฟเดริกอยู่ไหนเนี่ย เฟเดริก ไปตรงนี้ ไปลองดูว่าไทยไหนมันเก่งกว่ากัน โบรุงก้า โบรุงก้า มันตัวอะไรนะ ลืมละ ลงมาล่างเลยยีหิน แล้วก็ยิงอัดหน้ามันซะแป๊ว บุ้ม เกนส์ ข้างบนให้ลอยกับเฟเดริกจัดการแล้วกันนะ ส่วนเราก็ลงข้างล่าง ข้างบนให้ซากาตะจัดการคนเดียวพอ ส่วนพีวีก็ standby อยู่ตรงกลาง รอย รอยไปตีได้แฮะ งั้นก็ไปตีดิ ยากอะไรล่ะ ฉันขอโจมตีแกด้วย นี่แล้วกัน ข้ามหัวก่อนแล้วกันนะ ไอ้พวกนี้น่ารำคาญเกินไป แป๊ว ตูม เยี่ยมไปเลย นาตาลี เออ นาตาลีก็ลงล่างครับนะ ชีตก็ลงล่าง เจเจไปข้างบนกับสกาตะแล้วกันนะ โอรุงก้า อัดหน้ามาเลย ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่านะ แต่ว่าขอจีกหัวหน่อยเป็นไง โอเค แขนโดนเกือบพังไปดิ แต่แกตายไปดิ เธอของศัตรู มีอยู่สี่ลำกับอีกหนึ่งคัน สกาตะน่าจะเก็บหมด ไม่มีปัญหา มายิงสกาตะไม่เข้าหรอก อืม ยิงมาดิ ยิงมาเลยกันแปดสิบสี่ ก็ไม่เท่าไหร่นี่ ไม่น่าจะยิงได้เพราะว่าติดขอบ กันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยแฮะ มาเข้าไปใกล้ๆจะได้ซ่อมทีเดียว ฉันขอจิกหัวอีกครั้งหนึ่ง แย่แฮะ แขนจิกหัวดันใช้ไม่ได้อะ ชาร์ปยังไงเหรอ ยิงสวนดิครับนะ เบามากเลยเพื่อนเอ้ย สวิส อ่า ไม่ติด ยิงชาร์ปให้กันวรนิต อย่างงั้นเหรอฮะ แน่ใจนะ จะสู้กับรอยอย่างนั้นนะ ยิงให้ไปโดนหน่อยสิเพื่อน รอยไม่ต้องใช้ดูเอลครับนะ รูดให้หมดแม็ก สวิสแล้วก็รูดให้หมด ไม่ติด speed ด้วยแฮะแต่ว่าแย่ยัง พังไปแล้วหนึ่ง เอาจริงดิ ลำใหญ่ก็ตายได้นะ อะไรนะ แย่ละ เฮ้ย สูสีสูสี ไม่น่าเชื่อแฮะว่าจะยิงร้อยได้ขนาดนี้ ยิงก็ไม่โดนยังอยากยิงอีก เพื่ออะไร ไม่เข้าใจ เก็บเลเวลเหรอฮะ เออ ก็ดี เมื่อคิดจะทำอย่างนั้น ฉันก็ขอทำการเอา พี วี ไปซ่อมก่อนนะ แขนมันพังอะ น่าจะยิง missile โดนมั้งเนี่ย เอ้า ยิงไม่ได้ด้วย ไกลเกินไป เอาเป็นว่านาตาลีเปลี่ยนแผนแล้วกันนะ เธอไปช่วยสนับสนุนข้างบนก่อน สู้ไม่ไหว มันตัวใหญ่ คีดก็ยิงอัดหน้ามันเลยละกันนะ speed หนึ่ง nice ของซ่อมแอลเนี่ยนะ เอาละเจเจขึ้นไปข้างบนครับ เฟเดริก เผชิญหน้ากับมันสิ มาดูกันสิว่าใครจะเก่งกว่ากันมา นี่เป็นไง โอ้โห โอรุงกา โอรุงกาใช้ item ที่เรียกว่าของซ่อม แล้วก็ซ่อมไปซะ repair โห พังหลายจุดเลยนะฮะ ยิน อัดหน้ามัน ไอ้หนู นี่ ยิงแรงมันก็นี่พวกแกนะ เกนส์ อ๋อไม่ได้แฮะ งั้นก็ รอตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ ริวจิ ไปสั่งสอนมันหน่อยสิ โอเค ไม่ต้องซ่อมนะ รูดมันแม็ก speed สาม โคตร duel เองไม่รอดแล้ว แย่แฮะ ไม่ติดสวิส ไม่งั้นไม่รอดหรอกแกนะ หนีเฉยเลย missile ยิงให้ commander เพื่อทำการมาชกหน้าเราอย่างนั้นเหรอฮะฉันไม่มี missile แกยังจะใช้ missile สู้กับฉันอีกอย่างนั้นเหรอฮะ มันจะมากเกินไปเลยนะโอ้โหสวิต ขาพังด้วยแฮะ งั้นฉันก็ยิงลำตัวแล้วกันนะไม่ไหว แม้แล้วก็ อาจจะตายเองก็ได้นะ เพราะว่ายืนรับ damage มากเกินไป พังอีกแล้ว โอ้โห ยี่สิบเอ็ดอยู่เลย เอาตีอีกแล้วเอาดิ สู้ทั้งวัน ยังยังรอด ฮะคิดว่าจะทำอะไรได้ฉันคือโปลุงก้าเชียวนะ สีเขียวเชียวนะ เอาดิสวิส อ้าวเป็นไงล่ะ คิดจะสู้กับคีดผู้นี้ยังไงล่ะฮะ ได้อะไรได้ machine gun มาเนี่ยนะ เอาละเฟเดริก รับ damage ไป อู้ แรงเหมือนกันนะ โอเค เริ่มโดนแล้ว ไม่น่ารอดว่ะ ไม่ติดชีวิตอ้าติดเฉยเลย แย่แฮะ ตายเฉยเลย เอาละลอย นายก็ซ่อมซะนะ นาตาลี อยู่มุมนี้ครับแล้วก็รอบยิงดีกว่านะ ยิงลำตัวไม่ให้มันรอดหรอกนี่ แค่หนึ่งลูกก็พอละมันแรงนาตาลียิงแรง คิด ปะอัดหน้ามันดิคิด ฉันเชื่อว่านายสามารถที่จะเล่นมันตายได้ในเทิร์นเดียว สามสิบสี่แล้วแฮะ เยี่ยมไปเลย เจเจ ออกมาทางนี้เพื่อที่จะเดินตามไปตัวนั้นได้อีกทัน แล้วก็เล่นมันเลยครับนะ ต้อง ไม่ติดสวิตช์ด้วยเหรอ แขนพังด้วยเหรอ โอ้โหอาพับจัง โอรุก้านายก็ ซ่อมก่อนแล้วกันนะ นี่ซ่อมเท่าไหร่สองร้อยนะ ไม่พอแฮะ รับไปรูดบนแม็ก ทำไมอันที่พังมันถึงไม่เป็นอาวุธนะ ไม่เข้าใจเลยแฮะ เกนส์ เอาเป็นว่าเกนส์อัดหน้ามาแล้วกันนะ เกนส์ขอทำการกระซวกไส้ เฮ้ย นี่เป็นไงตายไปดิ เกือบไปแล้ว เอาละสกตา บาดเจ็บไหมเนี่ย ก็ไม่เท่าไหร่ดิ สู้ได้ครับนะ ตายซะ ดูเอวลำตัว ไม่งั้นไม่รอดหรอกเรา พีวี่ ไปซ่อมให้ เจเจแล้วกันนะโวโลก้าไม่จำเป็นต้องซ่อมหรอก โป่งโป่งอ่ะ อ๋อมันไม่ใช่โป่งโป่งโป่งนี่ มันคือโป่ง เฮ้ยหนีไปไกลจังเลยฮะเดินเข้ามาซี่แน่จริงเนี่ย เอ้ย ฉันคือคีดยังไงล่ะสวิตปีกดิ โอ้โห มันยังรอดอีกเหรอ มันวิ่งไปไหนของมันเนี่ย รออยู่นี่ อาละลอยฆ่ามันทีดิ คิดว่าเก่งขนาดไหนกันเชียวฮะฉันมีลูเอลเลเวลหนึ่งที่ยิงไม่โดนก็ไม่ต้องใช้มันดิ สวิตสปีดสองดูเอลก็ใช้สปีดสองให้เป็นประโยชน์นี่ ขนาดลอยยังเกือบตายดูคิดดูดิ มันเก่งขึ้นมากเลยนะไอ้พวกนี้เนี่ย เอามาถึงอีกอ่ะอ่ะอ่ะ อ้าว เอาเกือบตายไปดิลอย โอ้โห เกือบไปแล้วไม่งั้นจบเกมแล้วเนี่ย อันนี้ฮิวสองร้อยก็เกือบเต็มอ่ะ นาตาลี ตรงนี้ เฮ้ยจริงๆนาตาลีก็ไปยิงอย่างนี้ได้นะนี่ทำให้ดู เพราะว่าผมใส่สิ่งที่เรียกว่า ใส่มาแล้วยังไงล่ะตายซะ โอ้โหตายไปเลยแฮะ ขอโทษด้วยนะคะกัปตันฉันขอตัวก่อนนะคะ ก็เลยไม่ได้เลเวลเลย อุตส่าห์ว่าเอาปืนมาจะยิงเพิ่มเลเวลดันตายก่อนเสียได้งั้นก็ตายห่าไปซะแกเลือดเหลืออยู่แค่สี่รอดได้ไงวะ เอาละเจเจ เจเจแขนมันพังหนึ่งข้างกันก็ แอคแท็กไปเลย ช่างหัวมัน พังแล้วยังไง โอ้โหพังสองข้างแล้ว โปรุงก้า ยิน เอ่อ มันมีตัวใหญ่หนึ่งตัวเนาะ เกนส์ไปชกหน้าไอ้ตัวใหญ่ทีสิ คิดว่าเก่งขนาดไหนกันเชียวฮะ แกนะ เอาล่ะ ไอเทม ซ่อมเอ็มซ่อมขาได้ไหมขาพังอีกแล้วโอ้เดินไม่ได้ เอาล่ะพีวีซ่อมแขนให้หน่อย ไปไหนของเขาวะนะ อีกแหละไม่เข้าใจแฮะ ทำไมรถมันกล้าขนาดนี้เชียว มาตายเปล่าๆอ่ะ เอาถึงรอยอีกเจริญละรอยรอดไหมเนี่ย โหยิงไม่โดนสักลูก เป็นไงล่ะการหลบของฉันแกคิดผิดแล้วล่ะ แกน่ะดูถูกรอยมากเกินไปแล้วนะ เห็นรอยเลือดเหลือแค่นี้แต่ แกไม่มีทางที่จะชนะรอยได้หรอกเอ้ยแกมาเดินไกลอย่างเร็ววะน่ากลัวจริงๆเลยเนี่ย รอยนะมี missile นะ แกคิดว่าแกจะรอดไปยังไงเหรอฮะรับไปยิง missile ที่ไม่มีเอามีไกด์ด้วยแฮะอ่ะไป ลำตัว โอเคไกด์สองยังไม่โดนเจริญ ไม่มีใครที่จะไปช่วยได้ยังไงเหรอฮะ งั้นฉันก็จะจัดการเองก็แล้วกันนะ มา หน้าตาคล้ายกันเลยนี่แกนะ งั้นฉันก็ขอรักษาตัวแป๊บแล้วกันนะ โคตรไม่คุ้มเลยแฮะ เกนส์ เตรียมตัวไปกระซวกไส้ตัวใหญ่ลำนั้น เอาราริวจิยังไงดี ตายเสียเถิด ไม่ต้องดูเอลหรอกกระสุนไม่น่าพอฮะไม่มีดูเอลโอ้ดีมันโดนตัว เอาล่ะพีวีทำยังไงดีเอ่ยก็ไปรักษาขาแล้วกันนะ อะไรของแกวันนี้ ยิงมาอยู่นั่นแหละ เอาไงดีอะ แค่นั้นแล้วกันรู้สึกว่าแขนจะพัง โหขยันสวิตช์เหลือเกินนะใครขับให้แกเนี่ย เอาละแขนแกจะพังแล้วนะ ลอย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ได้ยิงก่อนก็ได้เปรียบดิ มาดิ ปาสปีด ไม่ต้องดูเอลหรอก มันน่าจะโดนแขนสักข้างแหละเออ จบแล้ว เล่นมันเจเจ เยี่ยม ยี่สิบเก้าแล้วช็อต เจ็ดพัน แล้วได้ดูเอลแล้วโอเค จบเทิร์นเลยแล้วกันนะ มาเดินลำเดียว ขยันยิงจริงๆนะแกเนี่ย ถึงเทือนของฉันแล้วสกตะอยู่ไหนนายคนสุดท้ายใช่ไหม คิดว่าจะรอดเหรอฮะ รับไปซะ duel level สามลำตัวแบบ เจาะจงให้มันตายไปเลย พ่อ ไม่นะ พ่อ เฮ้นี่พวกนายนะต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วนะรอย กองทัพเสริมขององค์กรไก่เกลี่ยสันติภาพมันกำลังมาที่นี่แล้ว เดี๋ยวก่อนสิ พวกเรายังไม่รู้เลยนะว่าไอ้สารเลวนั่นน่ะมันมุ่งหน้าไปที่ไหนกันน่ะ เรื่องนั้นน่ะผู้บัญชาการเบกวูดเขารู้แล้ว พวกนายน่ะรีบไปหาเขาเร็วเข้า เขารออยู่ที่สนามบิน ไป Mission complete พ่อหนึ่งตายพ่อหนึ่งก็ มาอยู่ข้างเราแหละ เราพังไปกี่ลำนะก็ไม่พังนี่เอ้ยนาตาลีพัง แล้วก็ใครอีกล่ะ ใครพังนะสองคนน่ะ มีนาตาลีกับใครนะ เอ๊ะ ลืมละ ยิ่งนานพวกกำลังเสริมมันจะมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพวกเราต้องรีบออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ เข้าใจแล้ว อย่าเร่งอย่าเร่ง ดูก่อนว่ามันจะซ่อมหุ่นได้หรือเปล่า หมายถึงแต่งหุ่นเพิ่มได้หรือเปล่านะ part มี part ใหม่ไหม ก็ไม่มี body ใหม่ไหมก็ไม่มีโอเคไม่จำเป็นละ ออกไปเลย เออเดี๋ยวเจอกันนะเออเข้าใจละ save เกมครับนะ ก็ มาไกลถึงขนาดนี้แล้วใกล้จะจบเต็มทีแล้วล่ะ เอาเป็นว่าก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับนะ ไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไป ไปละ บ๊ายบาย